ครับ
มาดูคืนนี้กันบ้างค่ะ คู่คืนนี้ก็น่าสนใจ มีทางเปเช
ใช่ครับ
นี่บาร์เซโลนาเจอบาร์เซโลนานะ โอ้โห แล้วก็ได้ประธานเป้ค่ะ มาลงในเกมนี้เป็นตัวจริงให้กับเปเชนะ
ครับ
ที่จะเจอกับบาร์เซโลนาโดยคือก่อนหน้านี้โดน drop เป็นตัวสำรองในเกมลีกนะคะ แล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยคิดว่าบรรดาคนที่โดน drop ออกไปเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงกันหมดในเกมนี้นะแต่เดี๋ยวยังที่ยังไม่มีก็มีทางด้านของอัชรามฮาคิมีที่ติดโทษแบนแล้วก็มูเกเล่ที่บาดเจ็บนะคะอาจจะต้องเอาทางด้านของซาอีเอเมรี่เนี่ยมาเป็นแบ็คขวาชั่วคราว
ครับ ครับ
ฝั่งของบาร์เซโลนาบ้างเป็นยังไง
บาร์ซ่าก็จะเจอกับโค้ชเก่าเขาเนี่ยแหละครับก็คือหลุยส์เอเรเก้จริงๆย้อนกลับไปนิดนึงเปเชเนี่ยเอเรเก้ไม่แน่จริงนะ
<laughs> ใช่ อืม ทำไม
คุณรู้ไหมทำไมเขา drop เอ็มบัปเป้บ่อยๆเพราะเขาจะเตรียมทีมเพื่อปีหน้าไง
เอฟ
แต่ถ้าเจ๋งจริงเนี่ย
คือ ต้องมาเลย <laughs> เอาอีกละเรียกแขกอีกละ
ต้องไม่ลง
เรียกแขกอีกละ
เจอบาร์ซ่าสิถ้าเจ๋งจริง
ที่จอดรถหน้า PPTV จะไม่พอเพราะคุณป๊อปเนี่ยแหละเรียกทัวร์จัง
แฟนเปเชบอกจะโง่ทำแบบนั้นไปทำไม
<laughs>
ทีนี้บาร์ซ่าครับก็ได้เปดรี้กับเฟรงกี้เดยองกลับมานะครับส่ง
เออ
25 ขุนพลไปเยือนกรุงปารีส
อืม
นะครับจะไม่มีกาบี้แล้วก็ทางฝั่งของอเลฮันโดบาลเด้นะครับแต่ว่าได้อันเดรคริสเตนเซนเฟรงกี้เดยองเปดรี้กลับมารักษาความฟิตได้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เสาหลักคนอื่นๆพวกแตชเตเกนลาอูนโรนัลอาราโค
อืม
คานเซโลกุนโดกาลาฟินยาเลวานดอฟสกี้พร้อมหมด
โห
นะครับคู่นี้จริงๆเจอกันบ่อยมากนะครับถ้าเราจำมาได้ PPTV เคยถ่าย วันที่แซงชนะกันแบบ7-1อ่ะ
อ่า
ที่อูไนเอเมรี่ยืนร้องไห้อ่ะ
อืม
โอ้มันเป็นเกมที่คลาสสิกสุดๆนะครับก็รอบน็อกเอาท์เมื่อปี 2021 เปเชลชนะ สกอร์รวม 5-2 แต่เท่าที่คุณผู้ชมจำมาได้ก็คือ
โอ้
2016-17 นั่นแหละครับเกมแรกเอดิสันคาวานี่ยิงแล้วเปเชถล่ม4-0 นะครับและกลับมาแซงได้อย่างเหลือเชื่อเอ้ยไม่ใช่
อืม แล้วกลับมาแซง
7-1 6-1
6-1 ใช่เกมนั้นรู้สึก
6-1 เซคิโรแบโตลูกนั้น นะครับ
นะคะอ่ะก็แต่ว่าอีกเกมหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือเปเชกับบาร์เซโลนาใช่ไหมอีกเกมหนึ่งก็คู่ใหญ่เหมือนกันนะคะคือตอนนี้ มันรอบลึกแล้วไงก็ใหญ่เจอใหญ่แล้วอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของตราหมีค่ะแอตเลติโกมาดริดเจอกับดอร์ทมุนด์
ครับ
ซึ่งก่อนเกมเนี่ยคือทางมาดริดเองเนี่ยนะคะเจอข่าวร้ายค่ะคือได้เห็นบอกว่ามีเมมฟิสเดปายที่บาดเจ็บนะคะกล้ามเนื้อต้นขาด้านซ้ายจากการฝึกซ้อม
ครับ
ก็น่าจะต้องพัก 3-4 สัปดาห์เลยนะก็จะพลาดลงช่วยทีมในการเจอกับดอร์ทมุนด์ทั้ง2นัดอย่างแน่นอนละแต่ยังมีข่าวดีนะคะเอาตัวกริสมันฟิตเต็มร้อยค่ะก็น่าจะจัดคู่กับโมราต้า
โอ้ ครับ
นะไปลงเล่นแล้วก็พวกเกมรับก็น่าจะเป็นอัสปิลิเกต้านะคะยืนอยู่กับเวสเซล คิมิเนสโอ้ก็คือ สู้กันเต็มที่อ่ะ
แอตมาดริดผ่านอินเตอร์มาได้
ใช่
มีแต่คนหนี ดอร์ทมุนด์ผู้โชคดี
โอ้ แต่แอตมาดริดบอลเขี้ยวไงเราคุยกันตลอดนะหมายถึงคือเขาเล่นแบบ
ฟอร์มเป็นรองอินเตอร์ตั้งเยอะยังผ่านมาได้เลย
ยังผ่านมาได้อ่ะโอ้จริงเกมนี้อันเนี้ยอยากรู้เลยคุณคิดว่าใครไปเจออันเนี้ยสี่ตอนนี้ใช่ไหมสี่ทีมให้เลือกมา
โคตรโหด ครับ
มี ป๊อปเลือกอะไรบ้างนะบาเยิร์น
บาเยิร์นทีมเดียวครับนอกนั้นผม
อ้าว ให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่มาดีกว่า
โอ้ยนี่คู่นี้มันยังไม่เตะนัดแรกเลยใครไปดูออก
ไม่เป็นไรทายมาเราก็ชวนคุณ
เดี๋ยวก่อนอ่ะเปเชบาซ่า
ผู้ชมคุย เปเช่บาซ่าเราว่า
ผมให้เปเชเหนือใช้คำว่าเหนือกว่าดีกว่า
บา แต่เราว่าบาซ่า เราว่ามาดริด ยังให้ <laughs> ยากจังเลย
นะ
ขอเวลาคิดก่อนแล้วกันใน live chat ค่อยพูด
โยนเองคิดเองไม่ชัวร์เอง
คือ กำลังจะคิดว่าบาเยิร์นแต่แบบอาร์เซนอลก็ดีเว้ย
ปะท้อ เพราะผมถึงบอกเป็นผม
อาร์เซนอลมาดริด บาซ่า โอ้คู่ไทย <laughs> เลือกยากเลยแอตมาดริด
แอด มันแอดกับดอร์ทมุนด์โอ้แอดดอร์ทมุนด์เดาง่ายดอร์ทมุนด์ไม่รอดหรอก
<laughs> อ่ะคุณ นี่นะมี4ทีมไปละพูดอะไรไปแล้วจำไม่ได้จดให้หน่อยนะ
โอ้โห